เอาเด้อ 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 พูดอะ
โอ้ <laughs> ทีแรกผมนึกว่ามันบ่มีปลาครับ <laughs> เพราะน้ำแห้งครับ โอ้
ปลากระทิง
ปลากระทิง ปลานั่นเต็มเลยพี่น้อง โอ้ เจ็บ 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 โอ้ ทีแรกผมว่าน้ำนิ่งๆ ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำใสๆ เนาะ ผมว่ามันบ่มีปลาพี่น้อง นี่ปลากระทิงครับ หรือปลาหลาดบ้านเฮาครับ ทิวทัศน์ เบิ่งทิวทัศน์ไปพร้อมครับ พามาหาอยู่หากินครับพี่น้อง คลิปนี้ เอาปลาน้ำหินครับ <laughs> นะครับ ลุ้นนำกันครับว่าสิได้บ่พี่น้อง เป็นฝายน้ำล้นครับ เปิดน้ำครับ พู้นครับ ทิวเขา งามบ่พี่น้อง ภาคใต้บ้านเฮาครับ นะ พู้นครับ ลงไปทางพู้นแล้วเฮาสิพาไปหาปลาครับ นี่ก็แม่นครับพี่น้อง พู้นเป็นน้ำตก โอ้ มันจะมีปลากดอยู่ครับ เวลาบ่พอครับพี่น้อง มีเวลาพอเดี๋ยวผมสิพาย่างเบ็ดมาตกครับแถวนี้ แต่อยู่ครับ ใต้บ้านเฮา พี่น้อง วิวทิวทัศน์ เบิ่งวิวไปพร้อมครับ ทิวเขาพู้นครับ วัด เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยววัดไอ้ไข่ครับ คลิปนี้ เดี๋ยวพาไปหาปลาก่อนครับ ดีท่านผู้ชมครับ เข้ามารับชมช่องอ้ายศรีชอบหากินครับ นี่พามาหาปลาแบบแปลกๆ พี่น้อง หาปลาในก้อนหินครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ
ครับพี่น้อง
มีปลาหยังเนี่ย
หอยก็
ครับพี่น้อง น้ำหินครับ ทีแรกผมก็ว่ามันบ่มีปลานะครับ น้ำใสๆ ภาษาน้ำแห้งพี่น้อง เต็มเลยครับผมนะ
เอาเด้อ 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 พูดอะ
โอ้ ทีแรกผมนึกว่ามันบ่มีปลาครับ เพราะน้ำแห้งครับ โอ้
ปลากระทิง
ปลากระทิง ปลานั่นเต็มเลยพี่น้อง โอ้ เจ็บ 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 โอ้ ทีแรกผมว่าน้ำนิ่งๆ ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำใสๆ เนาะ ผมว่ามันบ่มีปลาพี่น้อง นี่ปลากระทิงครับ หรือปลาหลาดบ้านเฮาครับ
อันนี้ปลาขี้เหี้ย
นี่ปลาหลาดครับนั่น โอ้
ระวังมือนะ
ปลาขี้เหี้ยนั่นครับ มันเอื้อนตัวดำๆ ครับ ปลาขี้เหี้ย
สอนตัก
คล้ายๆ ปลาสะแยงบ้านเฮาครับ ครับ ที่แรกผมก็เห็นว่ามันบ่มีเนาะครับ นึกว่ามันบ่มีพี่น้อง เอ้า เขาในหินอยู่แล้ว นี่ครับ
ไม่ได้ทารุณกรรมกันนะ
เรียกกันน้ำใสๆ ครับพี่น้อง ผมนึกว่ามันสิบ่มีเนาะครับ เงียบๆ เนาะครับ
นี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ต้องได้ นี่ครับ หินออกใช่ไหม
ว่า น้ำก้อนหินครับพี่น้อง โอ้ ไปหลายหม่องกะวิธีหากินแปลกๆ หลายอย่างครับพี่น้อง ครับ เห็นบ่
ใช่ มีหมดเลย พาดูเลย
พี่น้อง ปลา ผมอยากเอานะครับ
เห็นไหม ปลากระทิงงัดเนี่ย
ขาวครับ โอ้ มันครับพี่น้อง ท่าแล้ว เข้าท่าแล้ว เรียกว่าน้ำมีปลาครับ น้ำใสๆ ครับ ใต้ก้อนหิน ครับ จะเป็นแอ่งใสๆ จังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ พอสาน้ำออกมีปลานะครับ นี่ครับ เห็นบ่
จับยากเลยพี่เตี้ย
เห็นไหม ขอบคุณครับ เป็นเขาครับ นี่ครับ ดิ้นอยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ที่แรกผมนึกว่าบ่มีปลาครับผม นี่ครับ นี่เสยไหม ครับพี่น้อง ขาวครับ นี่เลยครับ นี่ในหิน เห็นเงียบๆ นึกว่าบ่มีปลาครับ นู่นครับ ธรรมชาติครับ
เอาเฮ้ย
นี่ครับตัวหนึ่ง แขนลงไปแล้วครับ เนาะ ไปแล้ว นี่ครับ ปลาก้อนหินครับ นี่ปลาหลาด ปลาหลาด พี่น้อง ปลาหลาดน้อย นี่ครับ มันไปแล้ว ทีแรกผมก็นึกว่ามันบ่มีปลาครับพี่น้อง <laughs> เงียบๆ ครับ โอ้ สาน้ำแห้งลงครับ มีปลาครับผม นี่ครับ พี่น้อง ปลา <laughs> หลืบหินครับ นี่ครับ ปลา นี่ครับ ครับพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อครับ การเอาปลาเฮา <laughs> ในถ้ำนะครับ ก็เป็นถ้ำเป็นนั่นเข้าไป ข้างในครับ สาข้างนอกครับ ปลา มันมาเลยเป็นปลาขี้เหี้ยครับ ปลานั่นนะครับ ปลาขาวพี่น้อง ปลาขาว ปลานั่นนะครับ ปลาคล้ายๆ ปลาขะแยงครับ เพิ่นเอิ้นปลาขี้เหี้ยครับ นี่ครับ เห็นบ่ ตัวปลาขี้เหี้ย มันสิมีเงี่ยงสามเงี่ยงคือกันนะครับ สาข้างนอกครับ ผลงานครับ ปลาเฮาครับ ส่วนมากเป็นปลานั่นนะครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากเป็นปลาขี้เหี้ย ปลาขาว ปลานั่นครับ ปลาหลาดครับ เยอะพอสมควรครับ
ยางครับ
คลิปนี้จบส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาว่าสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ ใครต้องการตุ้มกบก็สั่งซื้อได้เลยครับ ในราคา 40 บาทครับ ใส่เหยื่อปลาเข็ง เหยื่อหมักเฮาก็ได้ครับพี่น้อง จากอ้ายศรีคนชอบหากิน เม้นใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณครับ